สวัสดีครับผมตอนนี้chillza gamingTH นะครับ มาถึงก็ มาที่เฟซมาที่โซเชียลนะครับผมรับแป๊บหนึ่ง โอเควันนี้มาเล่นอะไรดีอ้าวโดนแบนไปเยอะกำแล้ว มาเล่นอะไรดีฮะ วันนี้ไปเพย์กันฮะ ก็รอไปนะครับผม วันนี้ไม่มีเพื่อนนะครับ วันนี้เล่นเดียวเลยอ่าฮะ โอเคเจอละโคตรไว คนเดียวก็ไหวแล้ว เสียงเบาไปขอพูดไทยนะครับ เพราะผมเปิดเสียงเบาอยู่แล้ว defense ครับวันนี้เล่นอะไรดีฮะวันนี้เรามาเล่น hanzo ให้โชว์ฮะ เอ้ยเดี๋ยว ก็ไปแล้ว hanzo ยังไม่ยังโอเคยังนี่ ตอนนั้นจะเล่น hanzo ก็เลยเล่นแทง <laughs> วันนี้เล่น hanzo นะครับ เขาว่าเขาเจอแบบนี้มันหลายรอบแล้ว นี่ฮะยิงไปหมด ที่ส่งผมก็นะฮะ ง่ายๆครับยิงดักๆครับ ถ้าว่าไปด้านขวาแล้วยิงดักด้านขวาถ้ามันซ้ายขวาซ้ายขวายิงมั่วๆครับ <laughs> เดี๋ยวก็โดนเอง <laughs> ทำลาย เกมนี่กัน เกมมันกิกะ อีก30 วิโอเค วันนี้ไปสแกนรอโอเค ไม่เห็นเลย เห็นเซนยต้าตัวหนึ่งฮะ ไม่เห็นเซนยต้าตัวหนึ่งครับ เห็นโซด้วยฮะ ที่ไหน โอ้มีมันโดนด้วย ว่าแล้วเชียวนับ นับนับ โอ้ยตายเถอะฟาร่าแกตายว่ะ นั่นแหละฟาร่าเหลือ16วัดไปเถอะ ค่ะเล่นต่อ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วตอนนี้ก็3 ทุ่มครับพรุ่งนี้ต้องเรียนอีก น่าเบื่อ เสียงอาจจะเบาไปนะครับผม ขออภัยด้วย วันนี้บรรยากาศช่างเงียบเหงาเหลือเกิน พูดไปก็ นะ ปกติเอ็ดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นับ นับปุ๊บ โอเค โอ้โห ป้อม เฮฟเกมแน่นอน What the heck หนีกันดีกว่า ผมได้ตีแล้วนะ ป้อมท็อปจอนเล่นดีอ่ะ ไม่ตายเสร็จจะตาย เบื่อเซนนะฮะมันคือมัน damage แรงอะฮะมี buff เจาะเกาะอีกอะ เบื่อมากฮะ แต่ก่อนผมเปลี่ยนโซนเขาบอกกัน แต่ก่อนตอนที่ผมยังไม่มีอยู่ไม่มี channel นะครับ แต่มัน เดี๋ยวอาจจะเบาไปก็ขออภัยนะครับผม ให้ดังแน่เบามากเลยล่ะ <laughs> ผมพูดโคตรเบาเลย ยิ่งไมค์ผมก็อยู่ไกลๆปากด้วย ยิ่งเบาเข้าไปใหญ่ แล้วผมก็ยิ่งลดเสียงเลยนะฮะ นะอันนี้ว่า triple เบาเลยครับ ไม่ใช่ double เบาหรอก นี่นะ เปิดเด็ดนบ ว้าว แลบแมว นี่นะ นบ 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 นบดูในหูงานตัวเธอนบ จะตายแล้วผิวแป๊บ โอเค ดูนะจ๊ะตัวเธอ นบ โอ้เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยว ไปพิมพ์ตรงนี้แป๊บ ไม่ใหญ่นะ เพราะจอนเล่นดีมาก หรือมันหาจุดวางดี นั่นอย่าว่าเชียวบินไม่ขึ้นผิดป้ายอะไรวะ โหดร้ายอ่ะ teleport ละ teleport เราดีกว่า อย่างน้อยก็มีอย่างน้อยก็มี teleport บ้าง ของฉันเลย เว้ยแล้ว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  โอเค what the heck สวยงาม นับ นบ นั่งเลยอะ นะครับจอนก็ได้ดีฮะ มันไงสวยไหม <laughs> ทับจอนได้แน่นอนฮะแซดกายนะ <laughs> เอาได้เฉยวัตเตอร์เฮก ได้ไง <laughs> งงแป๊บต้องจบแน่นอนใช่ด้วย อีเนี่ย จบ กว่าเชียว แซดกายดีกว่าเล่นดีเฮ้ยป้อมดีอะ ไอรอนคอร์ดดี อีกตอนหนึ่งแล้วกันว่าเดี๋ยวคนดูจะเบื่อ ที่ทำเพื่อคนดูเนี่ย
Here are you? Here are you?
โอ้โหเพิ่มเสียงหน่อยดีกว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคประมาณนี้ได้นะครับผม โอเค มาอีกรอบอ้าวงั้นไหนๆก็อย่างนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย